พอดี TikTok เด้งมาก็เลยเลื่อนอ๋อมีการไลฟ์สดเจอมาด้าเจ้าตัวนี้ ก็เลยสนใจเลยก็เลยได้จองทันทีเลยครับสภาพค่อนข้างใหม่มาก
ค่ะ
เทียบเท่ากับมือหนึ่งได้เลยแนะนำมาที่นี่เลยครับเก่งพระราม 9ครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนั้นก็อยู่กับพี่พาราดอนนะคะ เป็นเจ้าของรถยนต์ CX30 คันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยพี่เขาเห็นเราผ่านทางไลฟ์สดค่ะ แล้วก็แบบรถเพิ่งมาได้แค่ 2 วันเอง เห็นรถคันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ถูกใจจองจัดจบวันนี้วันที่ 12 เมษายนรับรถก่อนสงกรานต์พอดี เดี๋ยวแนนเนี่ยจะมาสอบถามความรู้สึกนะคะ ขอสัมภาษณ์พี่พาราดอนกันนิดนึงนะคะพี่พาราดอนคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก็คำถามแรกนะคะแนนจะถามว่ารู้จักเก่งพระราม 9เนี่ยได้อย่างไร
จากไลฟ์สด TikTok ครับผมพอดี TikTok เด้งมาก็เลยเลื่อนอ๋อมีการไลฟ์สดขายรถเนาะแล้วก็เลื่อนดูเจอมาด้าเจ้าตัวนี้ ก็เลยสนใจเลยก็เลยได้จองทันทีเลย
ค่ะ จองทันทีเลยรถสวยใช่ไหมคะ
ครับแล้ว ใช่ครับผมสวยครับ
แล้วถูกใจอะไรในรถยนต์ Mazda CX30 คันนี้บ้าง
ตั้งแต่ทดลองมาก็ระบบไฮเทค เยี่ยมใหม่ด้วยแล้วก็สภาพค่อนข้างใหม่มาก เทียบเท่ากับมือหนึ่งได้เลย
ค่ะ
แต่เพียงเลขไมล์ก็โอเค
การบริการการจัดไฟแนนซ์แล้วก็การบริการโดยรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับจากการไปนั้นก็ดีแล้วก็เซลล์ก็ดีวิ่งเต้นให้ตลอดช่วยกันคนละไม้คนละมือผ่านด้วยเร็วมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าหากว่าจะแนะนำคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่จะแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ก็แนะนำมาที่นี่เลยครับผมเก่งพระราม 9ครับผมให้มาที่นี่เลยน่ารักทุกท่านครับผมแล้วก็บริการดีเอกสารปุ๊บโทรได้ทุกตลอดเวลาทักได้ตลอดเวลาข้องใจอะไรทักได้ถามหมดตอบหมดเยี่ยมมากครับผมไม่มี
โอ้โห เซลล์นี่แบบใจฟูเลยนะคะฟังแบบนี้
ใช่ครับ แล้วก็รับฟังเราหมดทุกเรื่องไม่มีการที่แบบพูดจาไม่พอ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะและสุดท้ายนะคะจะให้คะแนนเรากี่คะแนนคะ1 ถึง 5 คะแนน
ให้ห้าเต็มเลยครับผม
ให้5 เต็มเลย
5 เต็มไลฟ์สดก็สวยด้วย
สวยด้วยอันนี้ใจฟูเป็นพิเศษ <laughs> ก็ขอบคุณพี่พาราดอนมากเลยนะคะที่ไว้วางใจเก่งพระราม 9 ค่ะก็ขอให้พี่พาราดอนนะคะมีความสุขโชคดีเฮงๆรวยๆกับรถยนต์คันใหม่คันนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ของแถมก็โอเค ทุกอย่างครับผม